สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่สมพาเพื่อนๆ มาเก็บผักบุ้งฝรั่งจ้ะ แม่สมก็บ่เคยกินดอกจ้ะ แต่ว่าแม่สมเห็นเพื่อนๆ ต่างแดนพากันกิน เพื่อนๆ ที่เป็นเมียฝรั่งที่อยู่ต่างแดนนะจ้ะ เพิ่นเอาไปแกงเทโพแกงส้ม เพิ่นว่าแซ่บคัก อันนี้มันเป็นดอกไม้จ้ะ เป็นดอกไม้อยู่หลังคอนโด แต่ว่าเมียฝรั่งพากันเอิ้นผักบุ้งฝรั่งพะนะจ้ะ เห็นเพิ่นพากันว่าแซ่บแซ่บ แม่สมสิเอาไปลองแกงส้ม ไปแกงเทโพเบิ่งจ้ะ แม่สมปอกซิมเบิ่งมันส้มๆ จ้ะ ลักษณะส้มๆ คือจั่งบักยมนี่แหละจ้ะ งามๆ จ้ะนี่ <laughs> กินฮอดดอกไม้เนาะจ้ะ คนไทยนี่ก็ได้ <laughs> มันสิบ่ดับแนวก่อนบ่เนี่ย เอาไปหมด <laughs> พากันกินไปทั่วทีปเนาะ <laughs> กินก็กิน <laughs> เพิ่นเห็นเพิ่นกินมาหลายปีแล้ว แม่สมทันได้ลอง มันอยู่หลังคอนโดแม่สมนะ ปีที่แล้วแม่สมก็ได้แต่แกะปอกกินดิบๆ อะจ้ะ ซิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใด มันส้มๆ แซ่บอะจ้ะ ปีนี้ว่าสิเอาลองเอาไปแกงเทโพคือเพื่อนๆ ในยูทูบเบิ่งจ้ะ งามเนาะจ้ะ ได้เต็มคูถังแล้วจ้ะ เอาส่ำนี้ก่อน กินครั้งแรก <laughs> กินครั้งแรก เอาไปคูถังหนึ่ง เอาไปลอกจ้ะ ลอกลอกแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นแม่สมสิแกงให้เบิ่งจ้ะ อันนี้ดอกทิวลิปจ้ะนะ ส่วนอันนี้คือดอกเมลเบิร์นเนาะจ้ะ ดอกเมลเบิร์นคนไทยเรียกว่าผักกุ่มพะนะ เพิ่นเอาไปคั้นส้มคือผักกุ่มนี่จ้ะ บางคนก็เอาไปทอดใส่ไข่ เดี๋ยวแม่สมสิลองเอาหน่อยหนึ่ง อันนี้มันเป็นของเพื่อนบ้านดอก มันต้นเมลเบิร์น อันนี้ของเพื่อนบ้านจ้ะ มันซี้เข้ามา ซี้เข้ามา เอาเหี่ย อันนี้เป็นดอกเมลเบิร์นจ้ะ ดอกเมลเบิร์น คนไทยเรียกว่าผักกุ่มหั้นนะจ้ะ ผักกุ่มฝรั่ง ผักกุ่ม เพิ่นเอาไปคั้นส้ม เอาไปชุบแป้งทอดใส่ไข่จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ส้มสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ดอกเมลเบิร์นจ้ะ ผักกุ่มฝรั่ง คำไว้เลยเนี่ยไหม คักกว่าแมงจีนูนอีกพี่น้อง <laughs> คักกว่าแมงจีนูนกับอัน <laughs> ผู้หญิงไทยล่ะ <laughs> คักกว่าแมงจีนูน กินหมดใบไม้ใบไหล เกลี้ยงตับเลยงาเนี่ย <laughs> นะจ้ะ เอาไปแค่นี้ก่อนจ้ะ นี่ ไปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวมันสิดับแนวหมด <laughs> เดี๋ยวมันสิตาย เอาส่ำนี้ก่อนจ้ะ อันนี้ผักกุ่มฝรั่งจ้ะ เมลเบิร์น อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งฝรั่งจ้ะ เอาไปส่ำนี้ก่อน นี่จ้ะต้นเพิ่น เพิ่นเพิ่งป่งใบอ่อนมาแล้วก็ป่งดอกจ้ะ นี่จ้ะ ต้นเมลเบิร์น เพิ่นป่งใบอ่อนมาแล้วก็ป่งดอกจ้ะ ซิมเบิ่งก็หวานเด้อจ้ะ หวานอยู่